แบกบอล corner วันนี้ รับแข้ง FIFA เดย์ทีมชาติไทยเข้าแคมป์ 21 มีนาคม เตรียมรับแข้ง 2 นัด FIFA เดย์ ก็ อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ สมาคมลูกหนังไทยนะฮะ ประกาศเตรียมอุ่นเครื่องนะฮะ 2 นัด กับทีมชาติเนปาลนะฮะ ในวันที่ 24 มีนาคม แล้วก็อีกนัดหนึ่งก็ กับทีมชาติสุรินามนะฮะ 27 มีนาคม ด้านมาโน่ โพลกิ้งนะฮะ เตรียมเรียกแข้งทีมชาติไทยนะเข้าแคมป์เก็บตัวนะฮะในวันที่ 21 มีนาคมนี้นะฮะ สำหรับความเคลื่อนไหวนะฮะของทีม ช้างศึกทีมชาติไทยนะชุดใหญ่นะภายใต้การนำทีมของมาโน่ โพลกิ้งนะฮะโดยมีคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะฮะเป็นผู้จัดการทีมนะกำลัง เดินหน้าเตรียมความพร้อมนะ สำหรับ เกมอุ่นเครื่องในช่วงปฏิทินเดย์นะช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีรายงานว่ามีทีมจากคีร์กิสถานนะและมาเลเซีย ที่แสดงความสนใจในการอุ่นเครื่องนะฮะแต่สุดท้าย ก็ต้องถูกระงับไปนะเนื่องจาก สองทีม ได้เปลี่ยนแผนนะ เลือกที่จะไปอุ่นเครื่องกับทีมที่มีความพร้อมนะฮะเกี่ยวกับมาตรการทางโควิดนะฮะ ล่าสุดนะฮะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะได้วางแผนร่วมกับ กุนซือมาโน่ โพลกิ้งนะฮะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะ ที่จะลงทำการอุ่นเครื่องนะฮะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอล เอเชียนคัพนะฮะ 2023 รอบคัดเลือกนะฮะ ที่จะทำการแข่งขันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ฮะ และได้ประกาศทีมอุ่นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นั่นก็คือทีมชาติเนปาลและทีมชาติสุรินามนะฮะ ทั้งนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่มีแผนเรียกนักกีฬาเก็บตัวนะฮะ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 มีนาคมนี้ฮะตามปฏิทิน FIFA เดย์โดยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะฮะจำนวน 2 แมตช์ประกอบด้วยนะฮะแมตช์แรกนะฮะวันที่ 24 นะฮะ ทีมชาติไทยพบทีมชาติเนปาลนะ แล้วก็ วันที่ 27 นะฮะทีมชาติไทยพบทีมชาติสุรินามนะฮะ โดยจะเตะ ชลบุรีสเตเดียมนะฮะแล้ววันที่ 27 เนี่ยจะใช้สนามของ BG ปทุมนะฮะถ่ายทอดสดนะฮะทางช่อง AIS Play นะฮะแล้วก็ ช่องไทยรัฐทีวีนะฮะทั้ง 2 นัดนะครับ รับผิดชอบผลงาน โค้ชโจ ยื่นใบลาออกจากกุนซือนครราชสีมา มาสด้า FC เล็งตั้งลอเรด้าคุมแทน เนื่องจากผลงานไม่เข้าเป้านะครับ โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะยื่นใบ ลาออกจากการคุมทัพนะฮะ นครศรีมามาสด้า FC นะฮะ สำหรับโค้ชโจนะฮะธีรศักดิ์โพอ้นก็ หลังเจ้าตัวนะฮะได้รับผิดชอบโดยการยื่นหนังสือลาออกนะฮะ รับผิดชอบผลงานในฤดูกาล 2021-2022 นะที่ผ่านไป 24 นัดนะฮะ ตอนนี้มี 28 แต้มนะฮะหลังอยู่อันดับ 12 ของตารางนะฮะ นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอสมุทรปราการซิตี้มา 1-1 นะฮะ สำหรับโค้ชโจแล้วนะฮะอดีตก็เคยคุมทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ ในฤดูกาล 2012 ฮะ2016 แล้วก็ เคยคุม PTT ระยองนะฮะ 2016 ถึง 2019 นะฮะแล้วก็ก่อนจะมาคุม สวาทแคทนะฮะนครศรีมามาสด้า FC นะฮะตั้งแต่ปี 2019 นะ เป็นต้นมานะรวมก็ประมาณ 4 ปีนะฮะโดยมีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าบอร์ดบริหารทางสวาทแคทนะฮะจะใช้บริการอดีตทีมชาตินะฮะอาฉายาหล่อเรด้านะฮะอย่าง พิชัยคงศรีนะฮะ ดีกรีอดีตดาราเอเชียนะฮะ มาคุมทัพใน 6 นัดที่เหลือนะฮะก่อนที่ว่าไทยลีกจะปิดฤดูกาลลงนะฮะ เงื่อนไขการคว้าแชมป์ อีกกี่แต้มบุรีรัมย์การันตีแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ สำหรับศึกไทยลีกนะฮะฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะฮะ เดินทางมาสู่ เกือบโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ สำหรับการแข่งขันนะจ่าฝูงณเวลานี้นะฮะก็ยังเป็นทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่นะครับ ซึ่งลงเล่นไปแล้ว 24 เกมนะฮะมี 54 คะแนนนะฮะ นำทีมอันดับ 2 อย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดนะฮะ อยู่ถึง 12 แต้มนะโดยตอนนี้ ทุกทีมบนลีกสูงสุดนะเหลือโปรแกรมการแข่งขันนะ อีกประมาณ 6 นัดนะฮะซึ่ง ทีมที่ มีโอกาสคว้าแชมป์ ค่อนข้างเปิดกว้างณตอนนี้ก็คือยอดทีมจากอีสานใต้นะฮะ2เกมหลังจากนี้จะพบกับชลบุรี FC นะฮะ วันที่ 9 มีนาแล้วก็พบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะฮะ วันที่ 20 มีนาเนี่ยฮะหาก ชนะจะการันตีแชมป์ทันทีนะฮะเนื่องจากโปรแกรมที่เหลือนะฮะ โดย อันดับ 2 จะไล่ไม่ทันนะฮะ เงื่อนไขที่2นะหากหลุดเงื่อนไขแรกนะฮะเกม ที่เหลือ 6 เกมของบุรีรัมย์นะต้องชนะ อีก 7 แต้มก็จะคว้าแชมป์ทันทีนะฮะ 6 นัดที่เหลือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะมีเกมในบ้าน3เกมนะครับ ซึ่ง จะพบกับ top 4นะฮะทั้งหมดนะฮะประกอบไปด้วยชลบุรี FC นะฮะ BG ปทุมยูไนเต็ดเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะขณะที่เกมเยือนนะ3เกมนะฮะพบ หนองบัวพิชยะนะฮะขอนแก่นยูไนเต็ดนะแล้วก็พบกับ สุพรรณบุรีนะนัดปิดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ก็ โอกาสค่อนข้างจะสดใสนะสำหรับทีมจาก แดนอีสานใต้นะอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะในการคว้าแชมป์ไทยลีก ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ในฤดูกาลนี้นะครับ